อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ นะครับ หลังจากใช้งานมาแล้ว สองวัน นะครับ มั่นใจและรีวิวได้ ทีนี้เท้าความก่อน เมื่อก่อนนะครับ ตั้งแต่ออกรถเลยมั้งเนี่ยเนี่ย เดิมนะครับแอบใช้ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ Wi-Fi ตัวนี้ นะครับ เสียบเมื่อก่อนมันเสียบอยู่ตรงนี้แหละ นี่ แอบใช้ต่อ เอาภาพจากมือถือนะครับ ขึ้นจอขึ้นจอจอเดิมของ รถ Honda รุ่นเรานี่แหละครับ แต่ต้องไปใส่สายปลดล็อกก่อนนะครับ ปลดล็อกเพื่อให้มันเล่นจอมันเล่นภาพเคลื่อนไหวได้ในขณะที่เราขับรถนะครับนะครับ ตัวนี้ก็ ซื้อมาจากร้านพี่เขานี่แหละ เอาบอกชื่อเลยก็ได้ เอาพี่บิลลี่ โอ้โห เอ่ยขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ พี่บิน พี่บิน นะครับ จานบินครับ <laughs> เมื่อไหร่จะได้กินก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะพี่บิน นะครับ ใช้จริงๆแล้วใช้ดีมากเลยนะครับเนี่ยผมตั้งแต่ออกรถมาในสามปีกว่านี่ยังไม่เสียนะครับเนี่ยตัวเนี้ย เมื่อก่อนใช้ตัวนี้สะท้อนภาพจากมือถือขึ้นจอนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าไอเนี้ยมันสะดวกกว่ายังไง เมื่อก่อนนะครับ พอใช้สะท้อนภาพจากมือถือเนี่ย เอามาขึ้นจอเนี่ย ปัญหาของผมก็คือ ผมไม่รู้จะเอามือถือที่สะท้อนภาพขึ้นจอแล้วเนี่ยไปวางไว้ไหน คือถ้าเราเปิด ดูทีวีผ่านมือถือดู youtube เราอาจจะวางแบบตาม คอนโซลตามอะไรได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเปิด จี พี เอส จี พี เอส มันสะท้อนภาพจากมือถือนะครับ คือเวลาเราเราใช้งาน จี พี เอส เนี่ย ปัญหาคือเราหาถ้าเราหาที่วางมือถือแบบนิ่งๆไม่ได้เนี่ย เวลาเราขับรถไปเนี่ย ไม่ว่าจะแนวตั้งแนวนอนเนี่ย มันหน้าจอมันก็ขยับตามมือถือครับ ผมก็เลยมาวางไว้ที่เบาะข้างๆ ในกรณีที่ใช้รถคนเดียว นะกรณีที่ไปใช้รถกับแฟนเวลาสะท้อน จี พี เอส ขึ้นหน้าจอแล้วเนี่ย แฟนก็ต้องมานั่งถือมือถือ ไว้ให้นะครับ เพราะไม่รู้จะไปวางตรงไหนครับ เพราะมือถือมันต้องนิ่งเพื่อให้จอมันสะท้อนเวลาเราขับรถ นะครับ พอมามีตัวนี้เข้า มันใช้งานง่ายเลยครับนะครับ อย่างที่ในโพสต์ก่อนนะครับ ที่โพสต์รูปให้ดูก็คือมันมีแผ่น แผ่นโลหะ เอาไปติดกับเคสมือถือครับ นะครับ พอดีมันเป็นเคสใสๆมันก็เลยเห็น นะครับ ซึ่งแล้วก็เสร็จแล้วก็เอามาดูดเงี้ย ซึ่งมันจริงๆแล้วมันดูดแน่นมากเลยนะ มันดูดค่อนข้างแน่นเลยครับ นะครับ แล้วมันสามารถหมุนหน้าจอได้แล้วสองวันที่ผ่านมานะครับ ผม ขับรถไปทำงานแถวจรัญ ระยะทางประมาณสามสิบกว่ากิโลนะครับ ก็ตกหลุมบ้างตกคอขึ้นคอสะพานบ้างไม่หลุดนะครับ เคยแชทอ่าแชทคุยกับทางผู้ขาย นะครับผมบอกว่าถ้าเป็นของแท้เนี่ยมันจะไม่หลุดง่าย เพราะแม่เหล็กมันจะดูดแรงมาก ซึ่งผมก็งงว่าไอ้ของอย่างเงี้ยมันปลอมกันด้วยเหรอวะ <laughs> มันยังอุตส่าห์ปลอมกันอีก แต่เท่าที่ใช้มานะครับสองวันครับมันดูดติดมากเลยครับ โดยแล้วคอนโซลเราเนี่ยมันอยู่ใน ในโซนที่ถึงเวลาถึงต่อให้คุณตกหลุม มันก็ไม่ได้สะเทือนอะไรมากมายครับ เพราะฉะนั้นมันไม่หลุดฮะมันดูดแน่นมากครับ เนี่ยครับมันดูดค่อนข้างแน่น นะครับ เวลาเราใช้งาน เราก็เปิดผ่านมือถือได้เลยครับ เนี่ยครับ เปิดผ่านมือถือได้เลย คุณอยากจะทำอะไร คุณอยากจะฟังเพลง ฟังเพลงก็เปิดวิทยุโอเคปกติ คุณอยากจะฟังจุกก็เปิดจุก อยากจะฟังไอ้เปิด youtube อ่าสมมุติเนี่ยเปิด youtube ให้ดู อุ้ย อะไรล่ะเนี่ย ไปของผมดีกว่าอ่ะอย่างเงี้ย ดู youtube อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยพลิกหน้าจอ ถามว่า อ๋อ เปิด youtube แล้ว เสียงมันไม่ออกลำโพง อ้าว อยากเสียงออกลำโพง คุณก็ต่อบลูทูธเข้าไปสิ นี่
สวัสดีค่ะ
ปึ๊บ อ่า
พอดีวันนี้เราแวะมาที่
นี่ แป๊บหนึ่ง
ถ้าจะไม่ผิดชื่อแคมป์เนาะ
อ่าเห็นไหม ใช่เรียบร้อย
เผอิญว่าเรา
ออกบลูทูธแล้ว
เอ่อออกจากเชียงคานที่พักอะค่ะแล้วก็
เปิด เสียงได้ไปเที่ยวสกายวอล์ก
ไปเที่ยวที่สกายวอล์กเราเผอิญว่าเราเห็นร้านเนี้ย
เห็นไหมครับ เนี่ย
มันเป็นทางผ่านขากลับก็เลยแวะเข้ามานะคะ
อ่านให้ด้วย เห็นว่าเก๋มันก็มีเสียงออกลำโพงแล้วปกติ
แต่ว่าทีเนี้ย เราไม่รู้ว่ามันจะ
อ่าอยากให้ดังแบบไหนก็เปิดเอา
뭐 두 글자에 네가 보고 싶어 날 속맘을 담아.
อ่า จะเห็นว่ามันค่อนข้างสะดวกนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องไปหาที่วางมือถือที่อื่นแล้ว ปกติจะถ้าอยู่กับแฟนก็จะฝากแฟนถือ ฝากแฟนไว้หรือว่าไปเสาะเก็บตามพวกเนี้ยตามคอนโซล อันนี้มันก็จะแปะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราอยากจะใช้ เอ่อ จี พี เอส นะครับ จี พี เอส จริงๆไม่ต้องต่อเสียงออกลำโพงก็ได้ครับ ในขณะเดียวกันไอ้เครื่องนี้มันก็ต่อฟัง เอฟ เอ็ม ไป
เขาแอดมินของแบรนด์เราเนี่ยมีความสำคัญมาก
อ่าอย่างเงี้ย ฟัง แล้วก็เปิด จี พี เอส ไปนะครับ จับตั้งจับนอน ได้หมด นะครับ คือมันสะดวกตรงนี้แหละ ถามว่าอ้าวแบตหมดทำไง ก็เสียบไปสิ <laughs> มันก็มีที่ให้เสียบนะครับ เรามีสายเสียบแล้วก็เสียบเข้าไปปุ๊บ อย่างนี้ได้สบายเลย เนี่ยครับ มันก็ชาร์จแบตได้ละ มันสะดวกมากครับ เวลารับสายก็ถ้าเราต่อบลูทูธอยู่ เรามีที่รับอยู่ตรงนี้อยู่แล้วครับ
เก้าสิบเจ็ดจุดห้า
แค่เปิดบลูทูธมันก็เชื่อมกันแล้วครับ เนี่ยตอนนี้มันก็เชื่อมกันอยู่ นะครับ เอ่อ นี่ครับ ใช้งาน
Mellow เก้าสิบเจ็ด
ก็ใช้งานได้ตามปกติ นะครับ เอาปิดก่อนเดี๋ยวเสียงไม่ได้ยิน นะครับ ถามว่ามันสะดวกยังไงเนี่ยครับ มันสะดวกอย่างเงี้ยครับ ถึงเวลาก็แค่เอาออก เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก็เอาแผ่นนี้ไปติดกับโทรศัพท์ ตัวใหม่ นะครับ หรือใครไม่อยากติดตรงนี้ ก็ไปหาที่อื่นติด ก็ได้ตามที่ท่านจะสะดวกจะตรงนี้ หรือตรงไหน แต่แอดคิดว่าเออตรงนี้มันว่างๆอยู่มันพอดีอ่ะ แล้วแอดเป็นคนใช้รถ ประจำแล้วก็ใช้อยู่คนเดียวบ่อยๆ ก็เลยตรงนี้มันสะดวกคนขับสุดละ เนี่ยคุณดูสิ มันดูดซะขนาดเนี้ย ครับ โอ้โห คือใช้ไปใช้ไปไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปเนี่ย แม่เหล็กมันจะล้าลงหรือเปล่านะ แต่ตอนเนี้ย มันดูดแบบดูดดีเลยอ่ะ ดูดแบบ ใช้ได้เลยครับ นะครับ ก็เนี่ยครับรีวิว ใช้งานดีจริงเลยเอามารีวิวนะครับ